สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:45 น.เวลาดีแบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคนนะคะพี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
หัวข้อวันนี้นะคะโอ้ยาวเลยเดี๋ยวเรามาถามดร.กันว่า คืออะไรนะคะคำอธิบายหัวข้อเราคือน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ตำรับบำรุงสุขภาพสารพัดประโยชน์ โอ้ที่สนใจก็ตรงนี้นะคะคำว่าสารพัดประโยชน์เนี่ยแหละค่ะคือ มันบำรุงสารพัดประโยชน์นี่เราน่าจะ โอ้อยากรู้นะคะไอ้สารพัดเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะถามคุณยุ้ยค่ะ ว่า คุณยุ้ยค้นเจอข้อความที่ตีพิมพ์นะคะจากงานวิจัย ทางการแพทย์ถึงประโยชน์ทางการแพทย์ในการกินน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้เนี่ยกี่งานวิจัยคะอยากรู้งานวิจัยที่น่าสนใจน่าสนใจนะคะ
เวลาเราหาข้อมูลงานวิจัยอะค่ะมันจะมีฐานข้อมูลให้เราเลือกเยอะเลย แล้วยุ้ยเอาตัวเลขตัวนี้มาจากเฉพาะฐานข้อมูลที่เรียกว่า Science Direct อะค่ะที่เป็นฐานข้อมูลที่ยุ้ยใช้ค้นอยู่ประจำเนาะ ไปเจอบทความทางการแพทย์ที่ตีพิมพ์ประโยชน์ของ cider vinegar ค่ะ หรือน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ถึง 968 งานวิจัยค่ะ
โอ้
อันนี้ฐานข้อมูลเดียวยุ้ยยังไม่ได้ไปค้น PubMed ยังไม่ได้ไปค้นฐานอื่นเลยถ้าค้นทุกฐานยุ้ยว่าน่าจะเจอประมาณ 2,000 งานวิจัยทั่วโลกหรือว่ามากกว่านี้อ่ะ
โอ้แสดงว่านักวิทยาศาสตร์เขาให้ความสนใจ
ค่ะ ใช
ในประโยชน์ของมันนะคะแล้วก็ค้นคว้ากันเอามาวิจัยกันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะเดี๋ยวขอโชว์หน่อยเถอะค่ะ
่
นี่ค่ะของเราทำเป็นขวด สะดวก
ไปลองบิดดูก็ได้นะ
ในการ คะสะดวกในการพกพานะคะแล้วก็อร่อยอร่อยอยากบอกนะคะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงงานวิจัยค่ะยุ้ยจะบอกว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้เป็นตำรายาโบราณค่ะเขาใช้คำว่า ancient medicine ค่ะที่ใช้มามากกว่า 10,000 ปีแล้วก็เป็นตำรับยาสารพัดประโยชน์ทางการแพทย์แผนตะวันตก มันมีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณค่ะใช้ตั้งแต่อาการฆ่าเชื้อทางเดินอาหารไปจนถึงแก้ปวดเมื่อยลดน้ำหนักแก้ปวดข้อแก้ไอเป็นหวัดเป็นยาผีบอกที่อยู่ในกระท่อมของคนยุโรปโบราณ
โอ้โห
มาตั้งนานแล้ว
โอ้โห มันแก้หวัดแก้อะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้คุณสมบัติมากมายมหาศาลอย่างที่คุณยุ้ยบอกมาเนี่ยค่ะมันเกิดจาก อะไรได้คะคุณยุ้ยคะ
น้ำส้มสายชูหมักนะคะจากผลไม้มันจะคงคุณค่าของสารอาหารตัวต้นแบบไว้ครบถ้วนเลยค่ะ อย่างที่พี่เปิ้ลบอกว่าของไทยทำเนี่ยที่เปิ้ลให้ดูเนี่ยหมักจากผลไม้5ชนิดจะมีแอปเปิ้ลองุ่นส้มมะนาวแล้วก็พลัมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทั้งหมดของผลไม้ที่เป็นตัวต้นกำเนิดของมันค่ะขบวนการหมักยังทำให้เกิดทั้งเอนไซม์แล้วก็จุลชีพตัวดีแล้วก็อาหารเลี้ยงเชื้ออยู่ในตำรับด้วยในการที่ทำน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ได้ควรจะมีสีขุ่นนิดนึงไม่ได้ใส่ซะทีเดียวแล้วจากนั้นเนี่ย พอเราเก็บไว้นานๆเนี่ยมันจะมีท็อปปิ้งเกิดขึ้นตรงบริเวณลอยขึ้นมาบริเวณนั้นเนี่ยเป็นคุณค่ามหาศาลเลยค่ะ
ค่ะ
ของตัวน้ำส้มสายชูแล้วยิ่งไอ้ตัวท็อปปิ้งนี่หนาเท่าไหร่อ่ะยิ่งตรงนั้นนะเป็นตัวครีมของตำรับเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะบางคนอาจจะเข้าใจว่าอุ๊ยต้องไปเอาออกเพราะว่า
มันไม่ได้เสียมันไม่ได้เสียมันเกิดขึ้นจากการหมักนานใช่
ไม่ได้นะคะ ค่ะอันนั้นสำคัญมากๆเลยค่ะทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ตัวเองเนี่ยค่ะพอมีโอกาสเนี่ยค่ะด้วยความอร่อยนะคะอร่อยด้วยมีโอกาสก็จัดรายการไปชิมไปอย่างนี้เราก็จะชอบอะค่ะก็เพราะมันชุ่มคอด้วยนะคะละลายเสมหะแล้วก็ ใครเจ็บคออยู่มันก็ช่วยได้ด้วยเรื่องของอาการเจ็บคอแต่ทีนี้เมื่อกี้นี้ดร.ยุ้ยบอกว่า มีบทความถึง968บทความแล้วก็มีงานวิจัยที่สำคัญนะคะทางการแพทย์ก็อยากถามดร.ค่ะว่ามีงานวิจัยน่าสนใจอะไรบ้างคะ
ยุ้ยขอเริ่มจากตำรับยาโบราณก่อนค่ะตำรับยาโบราณของทางยุโรปเขาเรียกว่า ancient medicine เนี่ยค่ะเขาใช้ฆ่าเชื้อโรคค่ะทั้งภายในและภายนอกร่างกายภายนอกเขาก็ราดนะคนโบราณ
ค่ะ
งานวิจัยการรับประทานน้ำส้มสายชูหมักในทางการแพทย์มีการนำเอามาใช้ในการช่วยลดน้ำหนักค่ะลดน้ำตาลในเลือดในอาสาสมัครที่เป็นเบาหวานทำให้โรคหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้นมีงานวิจัยใหม่ๆในการต้านเซลล์มะเร็งแล้วก็การฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ
อุ๊ยประโยชน์ขนาดนี้นะคะมากมายเลยอะทีนี้ถ้าเราทานวันหนึ่ง เขาเรียกว่า หลายๆขวดเป็นอะไรไหมอะคะ
ไม่เป็นค่ะแต่ว่าขนาดรับประทานในงานวิจัยอะค่ะ
ค่ะ
ที่เขาบอกมาเนี่ยเขาใช้ขนาดรับประทานอยู่ที่15มิลลิลิตร
อุ๊ยแต่ของเรามี24 มิลลิลิตร
ซึ่ง ของเรามี 24ค่ะ
นะคะเพียงพอ
มัน มีการ ใช่ยุ้ยจะบอกว่าในงานวิจัยทางการแพทย์เนี่ยมันจะมีการคำนวณอย่างชัดเจน15มิลลิลิตรก็คือ1ช้อนโต๊ะค่ะ มันจะให้สารออกฤทธิ์คือกรดอะซิติกอยู่ 5% คือ750มิลลิกรัมแต่อย่างที่พี่เปิ้ลบอกว่าของไทยทำมี24มิลลิลิตรเราก็จะคูณออกมาค่ะว่าตัวสารออกฤทธิ์อะซิติกอยู่ที่
ค่ะ
1,200 มิลลิกรัมขนาดของงานวิจัยอยู่ที่750มิลลิกรัมเลยคือ คือ1ช้อนโต๊ะค่ะ งานวิจัยบอกว่าการดื่มน้ำส้มสายชูหมักแค่วันละ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 15 มิลลิลิตร จะทำให้สุขภาพหลายๆด้านดีขึ้นค่ะ เช่นการปรับสมดุลความดันโลหิต การปรับสมดุลไขมันในเลือด แล้วก็การควบคุมน้ำหนักค่ะ
ค่ะคุณยุ้ยบอกว่าสารออกฤทธิ์ หลักๆเลยในน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยนะคะจากผลไม้เนี่ยคือกรด อะซิติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีสารอื่นอีกไหมคะเพิ่มเติม
มีค่ะ นอกจากกรดอะซิติกแล้วยังเกิดกรดคลอโรเจนิก เกิดกรดแกลิก กรด คาเฟอิก
อือหือ
แล้วก็ยังมีสารอาหารจากผลไม้ต้นกำเนิด แล้วแต่ว่าเราเอาอะไรมาเป็นต้นกำเนิดแล้วมาหมัก แล้วก็ยังมีเอนไซม์ค่ะจากผลไม้ ที่เรานำมาหมักเกิดขึ้น แล้วก็ยังมีแร่ธาตุตามแต่ชนิดของผลไม้ มีจุลชีพตัวดี มีเส้นใย จากพืชต้นกำเนิด แล้วเกิดอาหารเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียตัวดีค่ะ เรียกว่าพอหมักเสร็จก็จะเกิดโปรไบโอติก พรีไบโอติกในขวด แล้วก็เอนไซม์ครบถ้วนเลย
ฟังดรยุ้ยแล้วรู้สึกแบบน่าสนใจไปหมดเลยนะคะแต่ว่าเราเริ่มจากเรื่องไหนก่อนดีอะคะคุณยุ้ยคือเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนดีไหมคะเรื่องหัวใจ และก็หลอดเลือดกันแล้วกันนะคะการกินน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้วันละ15 ซีซี หรือ1ช้อนโต๊ะอย่างที่ดร.อธิบายไปแล้วเนี่ยนะคะจะป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ยังไงตามงานวิจัยเขามีบอกไหมคะ
มีงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อ
ค่ะ
Primary Prevention of Cardiovascular Disease with a Mediterranean Diet ค่ะลงใน New England Journal of Medicine ปี 2013 ค่ะ เขาบอกว่าการดื่มน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้อาจจะช่วยลดความดันโลหิตในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงค่ะ ภาษาแพทย์เรียกว่าปรับสมดุลความดันโลหิต
ก็การกินน้ำส้มสายชูก็สามารถ
ทำให้ลดความดันลงได้
ลดความดันลงได้แล้วคนความดันต่ำอยู่แล้วล่ะคะ
ค่ะ ไม่ทำให้ความดันโลหิตต่ำค่ะ
ก็
เขาเรียกว่าปรับสมดุล
ปรับสมดุลนะคะค่ะโอ้ยก็ดีจังเลยอ่ะอย่างนี้เราก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกคนเลยนะคะทุกผู้ทุกวัยเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราคุยกันสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่
ค่ะ
Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันกับเรื่องสำคัญต่อเนื่องใน ช่วงเบรกที่2สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ คงคุณค่าของพืชต้นกำเนิดในการหมักไว้ครบถ้วน และกระบวนการหมักยังทำให้เกิดทั้งเอนไซม์และจุลชีพตัวดี ตำรับการแพทย์แผนตะวันตกโบราณบันทึกว่า การรับประทานน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ จะทำให้สุขภาพหลาย ๆ ด้านดีขึ้น เช่น ปรับสมดุลความดันโลหิต ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือด และช่วยควบคุมน้ำหนัก